โรคทางใจกันเยอะว่าแบบเครียดจากงานเครียดจากสังคมเครียดจากสิ่งรอบข้างเยอะดิฉันเชื่อแบบนั้นถ้าใครแบบปฏิบัติธรรมตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่เริ่มรู้ตัวเนี่ยถือว่ามีบุญมากเลยเนาะโอเคค่ะให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจหลายๆคนเลยเวลาปฏิบัติไปทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะใจเราเริ่มดีมองสังมองปัญหาต่างๆที่เข้ามามีทางแก้ไขแบบคือเราไม่สิ้นหนทางอะเราเราไม่กลัวกับสิ่งที่เข้ามากระทบเอาง่ายๆเรารู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็แก้ได้มันไม่มีอะไรที่แบบใหญ่เกินไปใหญ่เกินที่เราจะแก้ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคเดี๋ยวเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังอันเนี้ยอยาก <laughs> อันเนี้ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าไม่เคยสัมผัสได้เลยเอ่อถ้าใครเคยฟังคลิปที่เราพูดถึงเรื่องการดึงพลังงานจากพระอาทิตย์การดึงพลังงานจากพระอาทิตย์คือหมายถึงว่าพลังงานไม่ใช่ดึงหรอกเอ่อซึมซับนะเอาง่ายๆซึมซับคือเวลาแดดออกเนี่ยฝรั่งเนี่ยบ้านเขาไม่ค่อยมีแดดเนาะบ้านเรานะแดดเยอะบ้านเราแดดตลอดเวลาเราเนี่ยเวลาแดดออกเราจะวิ่งหลบหนีแดดใช่ไหมคะไปอยู่ในร่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยชอบแสงแดดเหมือนฝรั่งและทีเนี้ยมันมีอยู่วันหนึ่งที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าไปนั่งอยู่สวนเนาะมันเป็นช่วงช่วงหน้าใบไม้ผลินี่แหละแดดมันออกแฟนบอกว่านาดนาดเนี่ยซึมซับสิซึมซับพลังงานซึมซับพลังงานจากแสงพระอาทิตย์สิเราบอกว่าเธอทำยังไงอ่ะฉันไม่เข้าใจร้อนจะตายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเธอให้หลับตาแบบนี้นะให้หลับตาแล้วก็ให้รู้สึกว่าพลังงานของแสงแดดนะคะเข้ามาโอบที่ตัวเรามันจะรู้สึกมีพลังมากเลยมันจะรู้สึกสดชื่นมากเลยคือพลังงานของแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานของการกำเนิดจริงๆนะคะถ้าสมมติว่าเราปลูกผักปลูกอะไรไม่มีแสงแดดเลยมีแต่ฝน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 อะไรเงี้ยไม่มีแสงแดดที่ทำให้มันเมล็ดพันธุ์มันเพาะเติบโตเนี่ยมันก็จะเน่าใช่ไหมคะถ้าไม่มีแดดก็เลยไม่เคยเข้าใจและมีอยู่เมื่อวานก่อนกับเมื่อเช้าแดดมันออกใช่ไหมคะแดดมันออกหลังจากที่ตื่นนอนขึ้นมาก็เลยมานั่งอยู่โต๊ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็นั่งอยู่โต๊ะแล้วก็เปิดโทรศัพท์ว่าจะฟังธรรมหลวงตานี่แหละแล้วก็สวดภาวนาไปด้วยคือมันอาการเพิ่งตื่นเนี่ยคือยังไม่เต็มอะ <laughs> อาการประมาณแบบเหมือนเบลอๆอยู่ครึ่งๆอยู่ก็มานั่งอยู่แสงแดดมันส่องมาตรงหน้าเราเราก็เลยสวดพระคาถาแล้วก็แบบไม่ได้คิดอะไรเบาๆไปค่ะจับคลื่นของแสงพระอาทิตย์นะได้มันเป็นคลื่นที่แบบ เวลาเข้ามากระทบตัวเราเป็นคลื่นที่แบบมีพลังงานมากเลยเหมือนมันมีความสุขเหลือเหมือนมันเบาเหมือนมัน มันให้มันทำให้จิตจิตเราอะตื่นตื่นแล้วก็สดชื่นเบิกบาน เราบอกว่าโอ้ยพลังงานพระอาทิตย์เป็นแบบนี้นี่เองพลังงานชีวิตเป็นแบบนี้นี่เอง คือดิฉันน่ะไม่เคย รู้เลยว่ามันเป็นคลื่นแบบนี้คือสามีน่ะบอกว่ามันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ว่ามันเต็มอิ่มมากเลยนะเธอลอง ใช้ใจอ่ะใช้จิตใช้ใจในในการแบบหลับตาแล้วก็ สัมผัส คือ เขาน่าจะเก่งกว่าดิฉันเอาง่ายๆเขาเขา เขาไม่ใช่พุทธแต่เขาเหมือนเขาต้องเก่งกว่าเราเขาถึงรับรู้ได้ทั้งที่เขาบอกเรามาเป็นปีสองปีสามปีแล้วนะแต่เราไม่เคยสัมผัสได้เลยเราไม่เคยรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ วันก่อนกับเมื่อเช้าที่เห็นชัดดิฉันก็เลยอ๋อ ความรู้สึกของพลังงานในการมีชีวิตชีวาหรือการเจริญเติบโต ที่พระอาทิตย์ท่านส่องลงมาบนโลกเราให้มนุษย์ให้สัตว์ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้นี่เอง มันจะสุขมากเลยค่ะมันจะเป็นความรู้สึกความรู้สึกที่สุขมากความรู้สึกที่อบอุ่นมากที่ละเอียดมากก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ถ้า ถ้าใครอยากฝึกเอาไปลองลองฝึกดูคือเวลาเรา นั่งแดดไม่ต้องเอาแดดจัดนะคะใต้ต้มใต้ร่มไม้นี่แหละที่มีแดดลำไรลำไรอย่างเงี้ยใต้ร่มไม้แล้วก็นั่งเบาๆแล้วก็ท่องพระคาถาไปสวดพระคาถาไป ไม่ต้องคิดอะไรเบาๆสวดไปแผ่ไปลมพัดมาอย่างเงี้ย ถ้าเราจับคลื่นได้มันจะเป็นคลื่นที่แบบ เหมือนคนที่ มันจะเป็นความรู้สึกปิติเหมือนที่เรานั่งสมาธินั่นแหละแต่ว่าจะเป็นความรู้สึกไม่ใช่น้ำหูน้ำตาไหลจะเป็นความรู้สึก รู้สึกอบอุ่นรู้สึก เหมือนพลังในตัวมันตื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละค่ะก็เลยมาเล่าให้ฟังเนาะเผื่อใครสนใจเนาะว่า พลังงานต่างๆในโลกเราเนี่ย พลังงานทำจากธรรมชาติต้นไม้ใบต้นไม้ใบหญ้าพลังงานจากภูเขาพลังงานจากแสงอาทิตย์ที่เป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ยเขามีพลังงานเยอะมากและเวลาเราสัมผัสได้เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันมีความสุขมากก็เลยเนี่ยค่ะย้อนกลับไปที่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านสมัยก่อนหรือว่าแม้แต่ฤาษีท่านอยู่ตามป่าตามเขาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาดิฉันเข้าใจแล้วว่าเขาคงจับพลังงานคลื่นแบบนี้ได้มันก็เลยแบบ เอ่อคือท่านจับพลังงานได้แล้วเนี่ยท่านก็เลยแบบสุขใจที่จะอยู่แบบนั้นอยู่ได้แบบ เป็นกัปนะเหมือนที่หลวงตาพูดนะคะว่าบางท่านท่านอยู่แบบนานมากแบบคือเราเกิดมากี่ชาติแล้วไม่รู้ท่านยังอยู่ได้ท่านยังอยู่อยู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ พลังงานจากธรรมชาตินี่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยคือ เพิ่งสัมผัสได้ก็แบบก็เข้าใจนะคะเพิ่งเข้าใจโอ้เราเนี่ยก็แบบความรู้น้อยนิดนะโง่เง่าเต่าตุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ขนาดฝรั่ง <laughs> ไม่ใช่ศาสนาพุทธเขายังรู้ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะคิดว่านะคิดว่าทำไมเขาแบบเขารู้ได้ไงวะอะไรเงี้ยคือเราแบบแปลกใจนะเขารู้ได้ไงเขาสัมผัสได้ไงวะอะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละค่ะ โอเคแต่ถ้าคิดอีกแบบนึงเขาคงจะเคยทำมาเนาะเขามีบุญเก่าของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย โอเคนะคะเดี๋ยวเล่าเรื่องทางบ้านให้ฟังนะคะเรื่อง ของพี่สองคนเนาะ เอ่อพี่คนนี้เป็นครูนะคะที่เคยเล่าให้ฟังพี่คนนี้เขามาแชร์นะขอบคุณนะคะที่มาแชร์ให้เราฟัง เขาบอกว่าเขาเขียนมาวัน หลายวันก่อนเขาว่าเมื่อประมาณสองทุ่มครึ่งขณะที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่เนี่ย พี่เขาบอกว่ามีลมเย็นๆเนี่ยวืบผ่านหน้าต่างเข้ามา แล้วก็มาสัมผัสที่ต้นแขน แต่สัมผัสเนี่ยเป็นสัมผัสการดิฉันอ่านเนี่ยเป็นสัมผัสของการจับจับนะจับ แต่มันไม่ใช่ลมธรรมดานะมันเป็นความรู้สึกลมแบบเย็นๆเหมือนใครมาสัมผัสตัวเราเหมือนที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังแหละว่าเวลา บางคนอาจจะมีอาจจะรู้จะอาจจะมองเห็นภาพเวลามีอะไรที่มาสัมผัสตัวเราอ่ะเราจะรู้ว่าไม่ใช่ลมมันเป็น อีกโลกหนึ่งที่เขาอยากมาแบบ ที่เขามาจับเราจับตัวเราแตะต้องตัวเราอะไรอย่างเงี้ย และทีเนี้ย เขาบอกว่า เป็นครั้งแรกที่รู้สึกแบบนี้แต่ก็รู้สึกแปลกใจนะแปลกใจแล้วก็แน่ใจว่าไม่ใช่ลมต้องเป็นดวงวิญญาณอะไรสักอย่างแน่ๆเลย พอตกดึกขณะที่ดิฉันนอนหลับขาข้างขวาเนี่ยกระกระตุกแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กหลายครั้งแล้วก็ติดกันแกบอกว่าและทุกครั้งที่มันกระตุกเนี่ยมันจะเจ็บมันจะรู้สึกเจ็บ จนรู้จนแกแบบ ตอนที่แกรู้สึกเจ็บบางคนบอกว่าเฮ้ยหลับอยู่แล้วจะรู้ได้ไงว่ารู้สึกเจ็บมันจะเป็นอาการเคลิ้มๆนะเอาง่ายๆถ้านะเราถึงรู้ว่าเราเจ็บนะมันจะเป็นอาการเคลิ้มๆเหมือนคิดว่าตัวเองฝันแต่มันไม่ใช่ฝันนะคะประมาณนี้เนาะและทีเนี้ย แกบอกว่า เออ กระตุกขาเนี่ยกระตุกจนรู้สึกตัว และทีเนี้ยแกเมื่อแกรู้สึกตัวเนี่ยขาที่มันกระตุกเนี่ยมันก็ยังไม่หายนะคะแกก็เลยบอกว่าแกก็เลยลุกเข้าไปห้องน้ำประมาณช่วงเวลานั้นประมาณตีหนึ่งกว่าๆแล้ว ก็กลับมานอนก็ยังกระตุกอยู่ แต่ความรุนแรงมันน้อยลง แกก็เลยคิดเอาว่าคิดคิดเองนะคะคิดเองว่าสงสัยจะตายแล้วมั้งอาการกระตุกแบบเหมือนคนใกล้ตายเหมือนคนสิ้นลมหายใจ และทีเนี้ยจิตแกก็เลยบอกว่านี่เหมือนคนอาการใกล้ตายเลยอะไรอย่างเงี้ย แกเลยบอกว่าแกก็เลยตอบไปว่าเอ้าตายก็ตายว่าไม่สนใจและไม่ห่วงคนในครอบครัวและสวดมนต์ดีกว่าคือจิตพี่เขามีพลังนะถ้าคนคิดแบบนี้ได้คือถ้าไม่กลัวถ้ามีเหตุการณ์ที่เข้ามาประชันชิดกระชั้นชิดนะช่วงเวลาเวลาหนึ่งของชีวิตเนี่ยถ้าเราไม่กลัวตายเนี่ยท่านบอกว่าจิตเรามีพลังคือไม่ห่วงอะไรและคือ ไม่กลัวด้วยว่าอะไรจะเข้ามาไม่ห่วงไม่กลัวอะไรเงี้ยจิตมีพลัง และพี่ก็บอกว่าดิฉันก็เลยสวดมนต์จนหลับไป พอรุ่งเช้ามาก็เล่าให้สามีฟังเขาก็ตกใจเหมือนกันเขาบอกว่า เอ่อตกใจเหมือนกันว่าเราเป็นอะไรตอนนั้นเขาเห็นนะแต่เขาไม่กล้าทัก เห็นกระตุกอยู่นานและก็แรงคิดว่าน่าจะฝันร้ายพี่ แฟนพี่เขาก็นะกระไรอยู่แทนที่จะปลุกกันว่าเออเออเป็นยังไงตอนที่สมมติว่าตอนที่แกยังไม่ตื่นนะเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยคือ เอาจริงๆนะเวลาเราคนเราฝันร้ายเนี่ยคือเราพยายามจะตื่นนะบางทีเราตื่นไม่ได้เราออกจากณความฝันตรงนั้นไม่ได้คือเราพยายามดีดตัวให้กลับมาในร่างเรานะเรากลับมาไม่ได้ฉะนั้นอะเวลาเราเห็นคนข้างๆเรานอนแล้วผิดปกติเราต้องไปจับตัวเขาว่าปลุกเขาให้ตื่นนะเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แทนที่ที่เขาจะแบบ กลับมาไม่ได้เขาก็จะกลับมาได้ถ้าสมมติว่ามีคนแตะตัวแตะตัวต้องตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำไว้นะคะเวลาคนข้างๆเราแบบรู้สึกแบบอึกอักอึกอักอึกอักไม่ดีเนี่ยเราจะต้องเขย่าเขาแล้วนะคะ นั่นแหละ แล้วทีเนี้ย แกบอกว่า เออ เขาบอกแฟนแกบอกว่าเห็นกระตุกนะกระตุกแรงแบบจนน่ากลัวน่ะรุ่งเช้ามาพี่เขาก็เลย น้อมบารมีปู่นี่แผ่ให้กับตนตนนั้นไปที่มาทำให้แกเป็นแบบเนี้ยคือเอาจริงๆแล้วดิฉันนะในความคิดดิฉันดิฉันอ่านของเรื่องพี่เขาแล้วเนี่ยดิฉันบอกว่า ตนตนนั้นน่ะคงจะมาแบบทำให้รู้ว่าเนี่ยตอนที่เขาจะไปเนี่ยเขาคงจะมีอาการแบบนั้นแหละแบบ อาการคือเวลามา คือพวกโลกวิญญาณเนี่ยจะ เวลาที่เขาไปแบบไหนเนี่ยเวลาเขามาบอกคนคนอื่นเนี่ยมันจะมันจะออกลักษณะแบบนั้นนะคะคือ บอกอาการให้เรารู้ว่าเป็นแบบนี้หรือว่าบางวิญญาณที่เวลาเราสัมผัสได้เนี่ยแบบเจ็บปวดจิตใจมากเลยเศร้ามากเลยแบบ คือ เอาเอาที่ดิฉันเคยเป็นนะคือเหมือนเขานำมาบีบหัวใจเรามากเลยแบบใจเหมือนใจมันจะขาดอยู่ร้อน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 เหมือนมันหายใจไม่ทั่วท้องมันจะเป็นลักษณะที่เขาจะจากโลกไปมันจะเป็นเขาจะมาบอกเราตามที่เขาจะไปนะว่าเนี่ยช่วงเวลาสุดท้ายชีวิตเขาเป็นยังไงของพี่คนเนี้ยก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นแหละดิฉันคิดว่าคนที่จะไปน่ะ เขาเป็นแบบนั้นเขาก็เลยแบบ มาทำให้พี่คนนี้รู้สึกแบบดีแบบนี้คิดว่าเขาคงอยากได้บุญนะเอาง่ายๆดิฉันคิดแบบนั้นเนาะว่าเขาคงอยากได้บุญว่าขอบุญหน่อยสิแผ่บุญให้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ พี่เขาว่าปกติเนี่ยเขาไม่เคยสัมผัสเขาสัมผัสได้เฉพาะทางจิตทางความรู้สึกแต่ว่าไม่เคยสัมผัสทางกายได้แบบนี้เขาก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นจากการที่ตัวเองเริ่มมาสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดินี่แหละก็เลยสัมผัสได้ทั้งทางกายและทางจิตคงจะเป็นบุญบารมีปู่ที่ทำให้เขาเห็นหรือว่าเห็นตามความเป็นจริงนะเอาง่ายๆเห็นตามความเป็นจริงเหมือนเราอธิษฐานว่า ทุกทุกครั้งที่เราอธิษฐานเราว่าขอให้ลูกสัมผัสได้ทั้งกายวาจาใจ หูกายวาจาใจตามความเป็นจริงในการปฏิบัติเนี่ยค่ะปฏิบัติของเราเนี่ย นั่นแหละค่ะบางคนอาจจะรู้สึกบางคนถ้าไม่เคยสัมผัสทางกายได้เลยเนี่ยสัมผัสได้เฉพาะทางใจจะมีความรู้สึกแคลงว่าเฮ้ยมโนไปเองเปล่าวะคิดไปเองเปล่าวะหรือว่าคิดเองตอบเองเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกแบบเนี้ยถ้าเราไม่เคยสัมผัสทางกายเห็นแบบ ทางกายได้ด้วยตาเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นความรู้สึกว่าระแวงตัวเองว่าคิดไปเองไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เนาะ โอเคผ่านไปเรื่องนึงมาเรื่องที่สองเนาะของพี่คนนึง พี่บอกว่าพี่คนนี้น่ะจริงๆแล้วแกน่ะถ้าแกปฏิบัติจริงๆดิฉันแบบ ว่าแกจะต้องแบบ ก้าวหน้าไวอะก้าวหน้าไวเพราะว่าเขาน่าจะมี มีอะไรของเก่าเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าแกมาหยุดปฏิบัติอยู่ช่วงนึงเพราะแกรู้สึกแกปฏิบัติมาแล้วดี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 แล้วแกรู้สึกเหมือนแกตกงานมั้งแกก็เลยน้อยใจแกก็เลยหยุดปฏิบัติไปช่วงนึงแกก็บอกว่าเสียดายคุณนาถที่แบบไม่สามารถเอาชนะใจตัวเองได้พูดง่ายๆก็เลยหยุดไปแล้วก็ หยุดไปไม่รู้กี่เดือนนะก็ก็กลับมาอีกอะไรเงี้ย ก็เลยมาเล่าให้เราฟังว่า เอ่อ ปัจจุบัน <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วเริ่มจะจบไปแล้ว ปฏิบัติ สวดมนต์ภาวนาทุกครั้งที่จิตระลึกได้ ตอนนี้พี่เขาไปเป็นไปเป็นคนทำงานของบ้านหลังนึงนะที่ติดถนนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ และทีเนี้ย เขาบอกว่าเวลานอนหลับไปเนี่ยก็สวดจนหลับไปแล้วเวลาสะดุ้งตื่นกลางคืนเนี่ยก็ พระคาถาก็ยังอยู่ในจิตอยู่ก็จะสวดต่อแล้วก็หลับไปอีก พี่เขาก็จะ ตักบาตรกรวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยปกติเนาะแกบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งแกตักบาตรแต่ยังไม่กรวดน้ำก็กะว่าจะมาทำที่ทำงานเนาะแกบอกเงี้ย พอมาถึงที่ทำงานก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้แผ่บุญแผ่กุศลเหมือนที่เคยทำมาค่ะแผ่บุญกุศลสวดมนต์พระคาถาจักรพรรดิแผ่บุญไปตามปกติให้ภพภูมิแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และแกบอกว่าวันนั้นไม่รู้คิดยังไงแกก็เลยอยากจุดธูปแกก็จุดธูปหนึ่งดอกแล้วก็ กรวดน้ำด้วยน้ำเปล่าหนึ่งขวดอะไรเงี้ย ตอนที่แกบอกว่าแกบอกว่าตอนที่แกเริ่มจุดธูปเนี่ยแกเริ่มรู้สึกแล้วว่า เออนะคือที่จุดธูปเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะแผ่ให้ โลก วิญญาณนะคะพวกสัมภเวสีพวกอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยละเจ้าที่เจ้าทางอะไรก็ว่าไป แกบอกว่าตอนที่แกกวดไปสวดน้ำไปกวดไปเนี่ยแกรู้สึกเศร้ามากๆเศร้าแบบเศร้าแล้วก็โดดเดี่ยวทุกข์ทรมานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็ร้องห่มร้องไห้ <laughs> แกก็ร้องห่มร้องไห้แกก็สวดไปร้องไห้ไปอะไรเงี้ยแกแบบร้องไห้หนักมากเลย แกบอกว่ามีมีได้รับรู้ถึงอาการแบบ อาการเวทนาสงสารเนี่ยสงสารแบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเขารู้สึกว่าวิญญาณน่ะมาอยู่หน้าร้านเขาน่ะเต็มเลยค่ะ คือความรู้สึกเนาะแล้วก็ หลังจากนั้นแกก็บอกว่าแกก็สวดไปกวดไปเนี่ยไม่สามารถหยุดสวดได้เลยนะคะเขาบอกว่าสวดไปประมาณร่วมร่วมชั่วโมงน่ะคือในจิตมันบอกว่าอย่าหยุดสวดอย่าหยุดสวดอะไรอย่างเงี้ยอย่าหยุดสวดสวดต่อไปพวกเขามารออยู่อะไรอย่างเงี้ยพวกเขาทนทุกข์ทรมาน ถ้าใครที่ จะเล่าให้ฟังว่าถ้าใครที่ สัมผัสได้ถึงความรู้สึกของวิญญาณณ สถานที่สถานที่ใดก็ตาม มันจะรู้สึกเศร้ามากเลยค่ะมันจะรู้สึก มันเป็นความรู้สึกของพวกเขาแหละไม่ใช่ความรู้สึกของเราหรอกมันจะรู้สึกส่งมาบอกว่าเศร้ามากเลยคิดถึงบ้านโดดเดี่ยวจะไปไหนวะเฮ้ยจะอยู่จะไปไหนวะจะทำอะไรวะคือความคิดของเขาที่เขาตอนนั้น หลังจากที่เขาลาโลกไปเขาติดอยู่กับความคิดนั้นเขาก็จะวนวนวนอยู่แบบนี้กับความคิดเดิมๆของเขาความรู้สึกเสียใจความคิดถึงพ่อแม่ครอบครัวความอะไรอย่างเงี้ย วิญญาณสัมภเวสีที่แบบอยู่แถวนั้นล่ะค่ะ แบบเพราะว่าบ้าน ที่ทำงานพี่เขาติดถนนใหญ่ ถนนถนนเส้นใหญ่เลยเขาบอกถนนเมนเลยอะไรเงี้ยนั่นแหละ ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่แบบอยู่แถวนั้นเดินไปเดินมาอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุอุบัติเหตุแล้วไปไหนไม่ได้ติดภพภูมิพวกที่เสียชีวิตก่อนอายุขัยนะคะก็จะอยู่แถวนั้นอะไรเงี้ยแกบอกว่าแบบรู้สึกแบบรับรู้ได้ถึงความเวทนาเขาสงสารเขารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึก ทุกข์ทรมานอะไรง่ายคือไม่มีบุญกุศลเนาะวิญญาณบางดวงวิญญาณที่ตายก่อนอายุขัยไม่มีไม่มีบุญกุศลอะไรเลยก็จะ เนี่ยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอยู่นะตรงตรงที่ตัวเองเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปไหนไม่ได้ จะไปข้างล่างก็ไม่ได้ข้างบนก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมัน ต้องคูณเข้าไปอีก ห้าสิบปีของโลกวิญญาณเหมือนที่ท่านพูดนะคะโลกวินโลก เวลาของเวลาทิพย์อะค่ะของโลกวิญญาณเนี่ยถ้าแบบเราเสียก่อนอายุขัยเนาะเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยพี่ก็เลยสวดไปร่วมๆชั่วโมงดีใจมากเลยที่สัมผัสได้เหมือนเดิมที่เคยเป็นมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ก่อนเขาก็สัมผัสได้เนาะแต่เขาหยุดไป เขาบอกว่าเนี่ยทำให้พี่น่ะตั้งใจทำความดีทุกๆวันเพื่อช่วยเหลือช่วยเหลือพวกโลกวิญญาณและปลดปล่อยโลกวิญญาณที่มีความทุกข์ ตอนนี้พี่รู้ซึ้งแล้วว่า พวกวิญญาณสัมภเวสีเขาน่าสงสารมากค่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็จบเรื่องของพี่คนนี้เหมือนที่เราเล่าละค่ะถ้าใครสัมผัสได้จริงๆ แล้วณตรงตรงนั้นน่ะมันมีวิญญาณที่ทับถมกันเยอะหรือว่ายิ่งเป็นถนนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ตายโดยที่ไม่รู้สึกตายที่บางที อุบัติเหตุนะตายโดยที่เรายังไม่ไม่รู้สึกตัวนะตายโดยการแบบ ชนปึ้งเข้าไปเอ้า วิญญาณกระเด็น <laughs> ไปแล้วค่ะวิญญาณกระเด็นออกไปแล้วอะไรเงี้ยคือดวงจิตเรากระเด็นออกจากร่างไปแล้วคือแบบไม่รู้ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกหลายแบบหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยถ้าใครสัมผัสได้เนี่ยจะ สงสารพวกนี้มากเลยสงสารเวทนาโอ้ยแต่เราน่ะ ถ้าเราถ้าเราแบบใช้สิ่งที่เราสัมผัสได้เนี่ยมันเป็นความเพียรในการทำความดีในการช่วยเหลือพวกเขา ตัวเองนั่นแหละได้ตัวเองปฏิบัติไปตัวเองก็ได้ยิ่งสวดมากยิ่งแผ่เมตตาภาวนามากบุญกุศลความมีเมตตาความอะไรก็เข้ามาใน จิตเราแผ่ไปให้พวกเขาแผ่ไปโลกวิญญาณเทพเทวดาจาตุม เคยฟังรายการหนึ่งเขาบอกว่าคนที่ คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยพวกวิญญาณร้ายๆเนี่ยจะไม่ค่อยเข้ามาสุงสิงนะคะเขา คือเรามีบุญดูแลรักษาคุ้มครองเราเทพเทวดาที่เรา แผ่บุญแผ่กุศลให้เขาก็คอยดูแลคุ้มครองเราอะไรเงี้ยพวกโลกวิญญาณพวกของพวกอะไรจะไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคนที่ปฏิบัติธรรมเขาบอกอย่างนี้นะคะ ดิฉันก็เชื่อนะว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นคือด้วยความที่เรามีประโยชน์ กับ คนคนอื่นๆคนใครก็ไม่รู้อะเทพเทวดาองค์ไหนก็ไม่รู้หรือว่าแต่โลกวิญญาณสัมภเวสีทั่วไปเราไม่รู้จักเขานะแต่เรามีจิตเมตตาไป แผ่ให้เขาไปช่วยเหลือเขาไปอะไรเงี้ยความ ความรู้สึกเขาน่ะ ก็จะสะท้อนกลับมาหาเราแบบซาบซึ้งมากเลยเฮ้ยเราไม่รู้จักกันเลยนะทำไมเธอมีจิตเมตตากับฉันทำไมเธอ ถึงมาช่วยฉันอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมเหมือนที่หลวงตาบอกแล้วว่า วิญญาณพวกนั้นก็ไปจากคนความรู้สึกความนึกคิด ก็เหมือนกันกับคนฉะนั้นเวลาเขาเห็นเราโดยที่แบบช่วยเหลือเขาโดยที่ไม่หวังอะไรเลยเนี่ยแค่บอกว่าเออเกิดชาติภพใดต่อไปก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะเจอกันนะ เขาอาจจะจำเราไม่ได้หรอกเราก็จำเขาไม่ได้หรอกแต่รู้สึกว่าเห็นหน้ากันแล้วถูกชะตากันเอ้ยแบบพี่คนนี้น่าจะถูกชะตาจังเลยเอ้ยน้องคนนี้น่ารักจังเลยอยากช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เวลามีปัญหาอะไรก็ คนที่เราเคยช่วยเหลือเขาแหละเขามาเจอเราเขาก็จะพร้อมพร้อมใจที่จะช่วยเราพร้อมใจที่จะ อุดหนุนจุนเจือซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละคือเราตอนที่เราทำไปนะตอนนี้น่ะเราไม่ได้หวังอะไรจากเขาหรอกแค่ว่าเออ เราไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำไปเอาง่ายๆเราไม่รู้จักแต่เรามีใจที่จะช่วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก่อนสุดท้ายนะ <laughs> ก่อนจบ เอ่อวันก่อน วันก่อน อันนี้เป็นความฝันฟังสนุกสนุกเฉยๆวันก่อนก็ ฝันเห็นเด็กเด็กคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งเนี่ยน่าจะ เพิ่งเกิดนะคะน่าจะเพิ่งเกิดเพราะว่าไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเป็นเด็กผู้ชายไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย แบบ เหมือนเขา เหมือนเขาดิฉันคิดว่าเขาน่าจะเสียชีวิตตอนที่เกิดมานะแล้วทีเนี้ยเขาเดิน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 มาหาหน้ามาต่อหน้าเราแล้วเขา อยู่ไกลพอสมควรนะคะ อยู่ไกลพอสมควรแล้วบอกว่า ขอลดขอให้รดน้ำมนต์ให้หน่อย <laughs> คุยทางจิตนะคะคุยทางจิตไม่ได้อ้าปากไม่ได้อะไรคือบอกว่าขอให้รดน้ำมนต์ให้หน่อย เขาคุยกับเราแหละแต่ดิฉันคิดว่าเขาน่าจะขอปู่อะไรอย่างเงี้ยและทีเนี้ยเราอ่ะก็ไม่รู้ไปเอาไม้ไม้ที่ สาดซัดน้ำมนต์มาจากไหนแล้วก็ซัดไปหาเขาสามน่าจะสามทีแล้วทีเนี้ย ก็เลยแบบตื่นขึ้นมาก็เลยคิดถึงอ้าวเด็กไม่ใส่เสื้อผ้าเลยน่าจะเป็นเด็กที่เพิ่งเกิดแน่ๆเลยแล้วเป็นเด็กที่แบบ เหมือนคงมาขอบุญขอขอบุญแล้วแบบเหมือนอยากเปลี่ยนภพภูมิอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย คิดเห็นหน้าเขาแล้วตื่นเช้ามาก็เลยแบบนั่นแหละก็เลยแผ่บุญแผ่กุศลให้เขาไปว่าเออถ้าหนู ยังไม่ไปไหนก็มารับบุญกุศลได้ตลอดเวลาที่ที่ป้าหรือแม่สวดมนต์ภาวนานะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีพี่คนหนึ่งบอกว่าคุณนาฏฝันเห็นแต่ผีค่ะ ไม่แกบอกว่าเห็นแต่ผีค่ะแต่ไม่รู้ว่าแกเห็นด้วยตาเนื้อหรือแกฝันนะ ก็นั่นแหละค่ะเวลาเรา ก็เนี่ย พระคาถาที่เราสวดก็คือแผ่ไปทั่วสามไตรแดนโลกธาตุที่เราอธิษฐานเนี่ยเมื่อเราแผ่ให้พวกภพภูมิต่างๆโลกวิญญาณด้วยผีด้วยสัมภเวสีด้วยก็เป็นธรรมดาที่เรา จะเห็นเขาหรือฝันเห็นเขาหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วค่ะดิฉันก็เป็น ก็จะฝันเห็นวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ คือเอาง่ายๆเรา เพ่งจิตแผ่ไปให้พวกเขามันสิ่งที่เราเพ่งไปมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่จะ ที่จะต้องสะท้อนกลับมาให้เรารู้ว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยพวกฉันได้รับบุญกุศลนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะผีไม่ได้น่ากลัวเลยแต่ถ้าเป็นอะไรที่แปลกๆก็น่ากลัวอยู่ถ้าเป็น เอ่อมนต์ดงมนต์ดำหรืออะไรต่างๆที่เขาแบบนั่นน่ะที่เขาเล่นกันก็น่ากลัวอยู่ถ้าเป็นวิญญาณทั่วๆไปวิญญาณ ธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยก็คือ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยเป็นแค่ เป็นแค่ดวงพลังงานดวงจิตดวงเป็นแค่วิญญาณเป็นแค่ดวงจิต แบบ แบบธรรมดาเหมือนมนุษย์เราแต่ไม่ได้เป็นมีกายเนื้อแค่เหมือนเราแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แหละให้กำลังใจทุกๆท่านที่ปฏิบัตินะคะแบบแผ่บุญแผ่กุศลไปเมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆ ก็จะดีดีกับชีวิตเราดีกับจิตใจเรากายวาจาใจมันก็จะ ระวังตัวเองมากขึ้น ระวังคนอื่นมากขึ้นระวังกับสิ่งรอบข้างมากขึ้นมันจะแสดงออกมาในทางที่ดีมันจะพูดออกมาในคำที่ดีมันจะคิดในทางที่ดีมันจะเป็นแบบนั้นเองนะคะโดยอัตโนมัติเนาะเนี่ยคือผลของการปฏิบัติธรรมนะสวดมนต์ภาวนาบันทึกบุญกุศลแล้วก็น้อมอนุโมทนาสาธุบุญ เนี่ยวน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 อยู่กับแบบนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะก็เล่าให้ฟังนะคะถ้าเรามี ลูก มีเต้าหรือว่ามีพ่อแม่ที่แก่ๆแล้วก็แนะนำให้ท่านสวดพุทโธพุทโธไปนะคะพุทโธไป เด็กๆหรือว่าลูกเราก็ท่องพุทโธพุทโธจนหลับไปก็ได้นะ แบบนี้นะคะถ้าเป็นเด็กเล็กๆท่องยาวๆไม่ได้ก็ท่องพุทโธนะลูกอะไรเงี้ยก่อนนอน พาเขาสวดมนต์หรือว่าให้เขาท่องพุทโธพุทโธพุทโธหลับไป ปลูกฝังลงไปนะคะเด็กเนี่ยปลูกฝังลงไปแบบเนี้ยเขาจะติดอยู่กับเขาไปจนโตจนแก่จนเฒ่าเลยคือมันอยู่ในหัวนะคะมันอยู่ในจิตเราประมาณนี้เนาะนั่นแหละค่ะก็ให้กำลังใจนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดและก็ญาติธรรมทุกท่านถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็ลองไปนำปฏิบัติดูนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ